เอาไรพวกหนังเป็ดตอนนี้มีหนึ่งในพวกนายเป็นคนร้ายและนั่นก็คือไอ้ส้ม ไอ้โย่ what the fuck ฉันเนี่ยนะมันเป็นไปไม่ได้อะเพราะฉันทำงานอยู่ในห้องพลังงานกับไอ้แดงตลอดเลยไม่เชื่อก็ถามไอ้แดงมันดูปากไอ้เด็กขำเอาล่ะฉันขอโหวตให้เจ้านี้ออกไปจากยานเลยไม่มีทางอะฉันกำลังเปลี่ยนแกนพลังงานกับไอ้แดงอยู่ไม่มีเวลาแม้แต่จะพักด้วยซ้ำ ถูกต้องแล้วไอ้ส้มอยู่กับฉันตลอดถึงฉันอยากจะโหวตมันเพราะมันน่าหมั่นไส้แต่ยังไงมันก็ไม่ผิด
มึงว่าไงนะ
อุ้ยไอ้ส้มน่ะเหรอฉันไม่ชอบขี้หน้ามันมานานแล้วก็โหวตให้มันไปเลยละกันนะว้าว เสียงเท่ากันอย่างนั้นเหรอนั่นก็อยู่ที่เองแล้วจะเลือกอะไร งดออกเสียงครับ อะไรนะ อะไรก็งดออกเสียงไงมันแปลกตรงไหนอะ